สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนมานำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 39 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้กับตัวเมืองศรีสะเกษนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา 1,050,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ดินกว้างๆนะคะ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ ทำเลดีนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ออกแบบแบบให้เย็นสบายตลอดทั้งปี บรรยากาศดีค่ะ มีรั้วกำแพงรอบที่ดินนะคะ เป็นสัดส่วนและเป็นส่วนตัวเลยทีเดียว มีโรงเรือนและไม้ผลค่ะ บนพื้นที่นะคะ มีระบบน้ำพร้อมใช้ได้เลย อยู่ติดทางสาธารณะสองด้านเข้าออกสะดวกสบายค่ะทุกท่าน บ้านสวนอากาศดีนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ ราคา 1,050,000 บาท สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อคุยรายละเอียดโดยตรง ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ JK โนไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ